นะตัวสีเนี่ยจะเป็นม่วงมุกนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุกชมพูนะครับ เกล็ดใหญ่นะฮะมุกชมพูเกล็ดใหญ่นะครับ มุกไดมอนด์เปรียบเทียบกันดูนะฮะเราจะเห็นรายละเอียดที่เราปรับขึ้นมาใหม่ ที่ท่านนี้เอาไปพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Honda Freed นะครับผมทำไมคุณถึงต้องเลือกใช้สีที่ TK Car Color เพราะรถซิ่งสีต้องสวยครับผม ผมตอง TK สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมารีวิวสีสวยๆ ให้ทุกท่านได้ชมได้อัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้มีโจทย์ที่ลูกค้าให้มานะครับ ลูกค้าเข้ามาหน้าร้าน อยากได้สีม่วงมุกนะฮะแต่แบบที่เรามีอยู่นะครับผมถูกใจละแต่อยากปรับรายละเอียดของตัวเกล็ดมุกนะครับให้มันดูใหญ่ให้มันดูประกายเพิ่มขึ้น เป็นแบบไหนเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมตัวสีกันครับ นะตัวสีเนี่ยจะเป็นม่วงมุกนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุกชมพูนะครับ เกล็ดใหญ่นะฮะมุกชมพูเกล็ดใหญ่นะครับ มุกไดมอนด์ ในรหัสสี TKV 835D นะ เกล็ดมุกจะใหญ่ชัดเจน ยิ่งเวลาเราออกแดดหรือโดนแสงเนี่ยตัวมุกจะประกายเหลือบชมพูนะฮะเหลือบชมพูชัดเจนจริงๆนะครับผมสีเนี่ยนะฮะถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยจินตนาการถ้ามุกเกล็ดเล็กมันเป็นแบบไหนเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ตัวนี้คือ ม่วงมุกชมพูนะครับแต่เป็นเกล็ดเล็กนะเมื่อเปรียบเทียบกันดูนะฮะเราจะเห็นรายละเอียดที่เราปรับขึ้นมาใหม่ ที่เป็นเกล็ดใหญ่เนี่ยนะฮะตัวมุกจะเกล็ดใหญ่ประกายกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะสำหรับท่านไหน ที่ชอบความประกายของตัวเกล็ดมุกเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้เลยครับสวยมากๆเลย เดี๋ยวไปชมตัวรถจริงๆนะครับว่ามันเป็นแบบไหน เป็นยังไงกันบ้างครับ ลูกค้าท่านนี้เอาไปพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Honda Freed นะครับผมออกมาสวยมากๆเลยนะฮะสวยมากๆเลยตัวนี้นะครับ ซึ่งถูกใจลูกค้าแล้วก็ถูกใจหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาในโชว์รูมได้เข้ามาเห็นแบบตัวนี้นะครับผมสำหรับท่านไหนที่เห็นนะครับเห็นสีตัวนี้แล้วเห็นรูปรถคันนี้แล้ว อยากสั่งอยากได้ไปพ่นในบอดี้เรียบของตัวเองนะครับผมติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ ตรงนี้นะครับผมหรือท่านไหนอยากมาดูแบบสีตัวจริง ๆ ตัวเป็นๆที่โชว์รูมเราก่อนที่โชว์รูมเราอยู่บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เข้ามาเลือกเข้ามาดูแบบสี ซึ่งเรามีค่อนข้างหลากหลายตอบโจทย์ให้ลูกค้าหลายๆท่านที่อยากจะเปลี่ยนสีรถนะครับผมทำไมคุณถึงต้องเลือกใช้สีที่ TK Car Color เพราะรถซิ่งสีต้องสวยครับผมสำหรับวันนี้ผมต๋อง TK ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ติดตามคลิปรีวิวสีสวย ๆ แบบนี้ คลิปหน้าผมจะทำสีตัวไหนมานำเสนออีกอย่าลืมติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต๋อง TK ต้องลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ